ก๊อฟอย่ากด ก๊อฟไปที่หนึ่งไปอีกคิวหนึ่งก๊อฟเร็วด่วนด่วนก๊อฟ กึกเลยกึกก๊อฟก๊อฟฆ่าเลยก๊อฟ ก๊อฟก๊อฟเชือดเลยก๊อฟ
พี่ดอยขึ้นมาจากท่อทำไม
เอา
พี่ดอย
คิวเมดอีกแล้วอ่ะ
คิวเมดอีกแล้วอ่ะ
คิวเมดด้วย
คิวเมดต่างกันไปหมดเลย
เนี่ยแหละวงนี้แหละ
สักครั้ง
ต้องมีสักน่องไอ้เหี้ยเชื่อกูตรงนั้น
สักครั้งเราจะฝันดี
ถ้าฆ่าจะน่าสงสัยไป ต้องไปฆ่าที่ แล้วก็ซาบทา หาย วิ่งยาวอ่ะละ
โอ้ย
ไปแล้วไอ้ปอนไปแล้ว
ใครอยู่ด้วยกันบ้างครับใครอยู่ด้วยกันบ้างครับ
ใครอยู่กับพี่สีส้ม
แพมอยู่บนขวากำลังเดินไปแก้
ไม่เบิ้งศพตายที่ไหนศพตายที่ไหน
ไม่บอกไม่บอก
ถามก่อนว่าศพตายที่ไหนค่ะคนกดก็ต้องแจ้งก่อนจะได้รู้ข้อมูลไง
โอเคอยู่ข้างล่างตรงที่ ข้างล่างห้องไอ้นี่เลยข้างๆห้องอะไรอะหมุนน้ำอะ
ล่างซ้ายใช่ไหมหมุนน้ำ
ใช่ซ้ายล่าง
อยู่กับสีดำ
คือปอยอะอยู่ฝั่ง
ผมมีคนในใจผมแล้วคนนึง
คือปอยลงไปขวาล่างนะแต่ว่าปอยเดินผ่าน20คิวคนนี้ตัดไปได้เลยเขาสแกนตัวอยู่ถูกปะ
ใช่ครับใช่ครับที่ผมเจอขวาบนน่ะจะมีเฮียโก้แล้วก็ลีชั่นแล้วก็คนชื่อปอยเมื่อกี้คืออยู่โซนบนหมดเลยครับ
ใช่
สี่คนเนาะ
ผมดูกล้องวงจรปิดแล้วก็
แพมอยู่บนขวากำลังเดินไปแก้ reactor
พี่ดอยทำอะไรอยู่ครับ
ไม่เจอแพมนะ
อะ
ไม่ยังไม่ถึงไงกำลังเดินขึ้นไป
เมื่อกี้เหรอ
ใช่
เมื่อกี้กำลังเดินขึ้นไปแก้นี่ไงไอ้เครื่อง
โหวตเลยได้ไหมเนี่ย
แก้ปะครับ
โหวตเลยได้ไหม
นี่ไง
อะไรนะ
โหวตเลยได้ไหม
ให้เขาพูดก่อนให้เขาพูดก่อน
ทำไมอ่ะเวียนจะพูดเหรอ
พี่ทำอะไรก่อนไปแก้อะเมื่อกี้
ไม่ทำอะไรเมื่อกี้อ๋อใช่ตรงปั๊มน้ำไง
แล้วมันโอเคพี่โอเค ปุ๊บ skip สงสัยไว้ก่อน
มาค่อยทิมทีหลัง
โหสงสัยสองคนเลยเนี่ย
คนสงสัย
ใครเป็นของเท้า
ใจเย็นๆใจเย็น
เขาเรียกว่า mark จุดไว้ก่อนครับเดี๋ยวกันลืม
ใช่
การตอบแม่งโคตร โคตรโคตรแพม
เฮีย
พี่แพมเป็นบ่อยเกิน
พี่ไม่ได้เป็นเมื่อวานพี่ไม่เป็นเลยพี่เล่นยัน6 โมงเช้าเป็นอยู่2 ตา
แพรเป็นแพรก็เกมไวกับพี่กายโอ้โห
น้องทำให้เขาเชื่อใจกันตอนนั้นจุดนี้ เฮียกูไปละ ขึ้นกัน แล้วกัน
สีส้มตาย
ที่ไหน
ข้างบนซ้ายมือครับ
บนซ้ายผมเห็นพี่ปอยวิ่งเข้ามาในห้องไฟ
แพมอยู่กับเฮียโก้เมื่อกี้
บนซ้ายมีพี่ดอยทำ quest อยู่แล้วแพรอยู่ห้องกล้อง
มันตายประมาณ อึดแบบ
แป๊บเดียวใช่ไหม
พักแล้วอ่ะไม่ถึงกับแป๊บเดียวตอนที่มึงเห็นตอนที่กูเดินออกจากเครื่องปะ มีใครที่เดินมาตอนกูเดินออกจากเครื่อง
ผมอยู่ตรงเครื่องครับ
นั่นแหละ
สแกนมือเสร็จประมาณ3 วิตายเลย
ใช่ใช่ใช่
แพรอยู่กับยูไม่ใช่ยูหรอก
ใช่แล้ว
เมื่อกี้ดอยอยู่ตรงเครื่องชีพจรน่ะ
ขวากับเฮียโก้อะ
<coughs> เมื่อกี้ดอยอยู่ตรงเครื่องเครื่องดูชีพจรน่ะ
ผมกำลังเดินไปกดศพเลยแต่ว่า มีคนกดแล้ว
ดอยอยู่กับลีชั่นนะเมื่อกี้
กูหลุดเฉย
อ้าวเฮียโก้กูไปละ
พี่ดอยอยู่ไหนนะ
อยู่กับลีชั่นนะเมื่อกี้
เป็นคนหรือเป็น
เป็นคน
พี่ดอยอยู่คนเดียวไม่ใช่
ไม่ใช่เมื่อกี้เห็นลีชั่นเอาใจเย็นดิใจเย็นทำไมดอยอยู่คนเดียวเฉยเลยอะ
เมื่อกี้ที่ผมเห็น
ก็แพรอยู่ในกล้องอ่ะ
สีแดงอ่ะวิ่งจากตรงกลางลงมาขวาล่างก็คือลงมาห้องที่ประจร
ใช่
ใช่
เพราะผมวิ่งสวนอยู่
เดินลงมาเช็คไงเมื่อกี้
เบาบางไปหน่อยข้อมูล
ไม่รู้
ไม่แต่กูเจออยู่เขายังอยู่ห้องชีพจรตอนกูเจอ
เพราะว่า
โหวตใครอ่ะ
เฮียก็หลุด งานตาย
ไม่รู้อ่ะ
ปวดฟ้าไปแล้ว
ฮะ
ฮะ
ทำไมโหวตฟ้า
วิ่งเข้ามาในห้องไฟอ่ะ
ไม่ทันแล้วกด skip ไปแล้วอ่ะ
โหวตสีแดงไปแล้วอ่ะเอ้าโอ้ เราจะตุยกันหมด
ไม่นะ
ใคร
ตุยกันให้หมดไปเลย
รอดไปรอดต่อไป ตอนนี้เราสร้างความน่าเชื่อถือให้ทีมงานกันเราต้องไปแก้ไฟแบบว่าแบบฉับไวแบบไปคนแรกไม่รีรอเขาจะได้เห็นว่าเราแก้ไฟ ถ้าเราลืมปิดไมค์ก็หายนะแต่ปิดแล้วโอเค ใช้ได้ เดินในลิฟต์กูแบบมือหิวแล้วแหละกูว่าดูสภาพ ซาบอทาจ โอ้ยเฮียต้องรีบหน่อยละ
ฟ้าตายฟ้าตาย
อุ้ย
ใครอยู่ด้วยกันปะ
ไม่รู้ดอยมาเพิ่งดอยกลับมาเช็คกันนี่อีกแล้วดอยกลับมาเช็คชีพจรเนี่ย ดอยอยู่ล่างขวาเมีย ตรงบ่อคลองลาวา
ดูดาวอยู่
ผมรู้ว่าสีขาวหน้าคนดีปะ
ใช่ใช่ผมเพิ่งสวนเขามาเลยนะเมื่อกี้
สีขาวหน้าคนดี
สีขาวขึ้นเครื่องสแกนมาแล้ว
แล้วสีดำอยู่กับขาวตลอดปะ
ไม่ครับผมอยู่ห้องแอดมินตลอดไอ้รอบเนี้ย
ห้องแอดมินมันคือห้องไหน
ห้องที่มีโต๊ะเขียวๆอะครับ
ข้างล่างห้องสแกนนะครับเห็นมา ทางเข้าของห้องฆ่าเชื้อครับที่มันมีโต๊ะ
แดนนี่ปาดปะเนี่ยแดนนี่
แดนนี่ไม่ได้ปาดแดนนี่ส่องกล้องดูดาวอยู่น้องอยู่เราจะฆ่าพี่อย่างเดียวเลยอ่ะ
เอาก็เราเป็นแล้วต้อง
เสียใจอ่ะ
ศพมันอยู่ตรงไหนอะครับ
ศพอยู่ห้องสโตครับ
ห้องอะไรครับ
น้ำมันใช่ไหมห้องน้ำมัน
ที่มันมีถังน้ำมันแล้วก็มีหลุมอันหนึ่งอ่ะ
ไม่รู้อ่ะ
ใครอยู่ห้องต้นไม้ครับ
ไม่ได้อยู่
ไม่มีวิ่งมาจากโซนล่างไม่มีใครเลยกูสวนสีน้ำเงินขึ้นไป
ไอโอ๊ตไอสัตว์กูเห็นโคตรหยุดห้องต้นไม้สองรอบนะเว้ยกูดูในแอดมิน
น้องอยู่โหวตใครอ่ะ
ฮะ skip สิ
มัน
น้องคนนี้
เอาเลย
เอ้ย
น้องคนนี้
แล้วแพ้แล้วเย้า
เรียบร้อยเรียบร้อย
เราว่าอีด็อก report เองค่ะเรา report เองบอก
คนเดียวเอง 3 2 1เรียบร้อย
น้องยูฮาเกิน
ยูเติร์ดน้องอีกแล้ว
มีคนช่วยงาน
ตั้งแต่ล่างตั้งแต่มูเนสตายอยู่ล่างก็เห็นดอยก็ยังไม่รู้
ว่าพี่ดอยเป็นก็บอกไปแล้วว่าพี่ดอยเป็นแต่ว่า
พี่ดอยเป็นอะไร
โอ้ย Doyser ยังแสบเลย
เจอคารุนพีอาร์เมื่อกี้
ปั่นเกิน
ฟูเมดอ่ะทุกคน
เราเจอมูเนสนะฮะกับ เดอร์เนลิส เรายืนซ้อนกันเลยว่ะ อันนี้ยังไง เฮียโก้วิ่งไปทางขวากอล์ฟ
เล่นด่านเมื่อกี้นานเลย
คุณพีอาร์วิ่งมาทางซ้าย
จริงมันเปลี่ยนไปอ่ะ
โอ้โห
เฮียไวป่ะวะเฮียว่ามันเกินไปไหมอ่ะอันเนี้ย
ทำไมหัวเราะขนาดนั้นอ่ะ
มันไวไปน้ำ
ใครเฮีย
ใครเป็นโคงทำ
ใครเป็นคงท
ใครเป็นโคงทำพี่สาวเรา
น้ำเงินครับน้ำเงินครับ
ไอ้เหี้ยเกิน
หาป่ะเฮียหาป่ะ
ต่อหน้าเลยเหรอ
แค่อยู่กับพี่ดอยพี่อะไรก็ไม่รู้
ใช่ไหม
ดอยอยู่กับสีดำอ่ะ
กำลังลนเลยเมื่อกี้
กูโดดเข้าปาดปุ๊บสองคนเดินมากูก็เลย
โอ้แพ้ยังไม่ทันเล่นเลย
เฮียกำลังลนเลย
โอ้โหล้นเลย
บทล้นมา
โอ้ยน่าสงสาร
ปวดตัวเองด้วยดิว่าไง
น่าสงสารคนเป็นอีกคนนึง
เหี้ยโคตรซวยอ่ะกูเป็นผีที่กูเซ็งเลยเจอแบบเนี้ย แบบฆ่าเสร็จแม่งเพิ่งโผล่เนี่ยหรอปะ
โหลดอ่ะเราเข้ามูลกัน เป็น quest ที่ทำแล้วน่ากลัวเนี่ย
พี่ดอยขึ้นมาจากท่อทำไม
เอาบ่อยขนาดนั้น
พี่ดอย
ก็ เอางี้เฮียเอางี้เฮียเอาไม่ใช่เฮียนี่หว่าเฮียตายไปแล้วโอเคก็การครั้งหนึ่งนะครับดอยแอบขึ้นมาจากท่อแล้วก็ดอยขึ้นมาจากท่อเองเนาะแล้วก็ดอยก็วิ่งขับมากดปุ่มเพื่อมาฟ้องตัวเองนะครับเพราะว่าดอยกลัวโดนฆ่ามากเลยแต่ดอยเห็นสีฟ้าไม่รู้อ่ะมาจากไหนไม่รู้วาร์ปมา
พี่ดอยขึ้นมาจากท่อ
คุณพีอาร์มาจากไหนคุณพีอาร์คือดอย คือ ฮะทำ quest ซ่อมท่อ
ตาย
พี่ดอย
จบแล้วเหรอ
ทำไมผีฮาแล้วตอนนี้
ทำไมติ๋มอะคะทำไมติ๋มจังอะคะ
อีกแล้ว
จบไวจัง
เรียบร้อย
มีคนตายก่อนอ่ะโดนทิ้งอ่ะ
เออ
ชี้ฮะเกิน
กูมุดท่อทีไรกูตายทุกที
เจอเป็นตัว กูวิ่งหนีแทบไม่ทัน
โอ้ยใครเป็นคงท
มันจะเป็นคนอื่นได้ยังไง
แล้วว่าพี่
ำครูเมททุกคน
แกล้งหรือเปล่า
หมดทางเลย
หมดแล้ว
เข้าใจเข้าใจ
เชี่ย ตก
อุ้ย
ผมว่ามีคนต้องพูด
ขอโทษชอบ
คุณเฮียโก้
กูขอโทษ
คุณต้องพูด คุณมีสิทธิ์จะต่อรองในชั้นศาล
อยู่ในห้องไฟใช่ไหม
แต่เฮียมาทางมาในทิศทางนั้น
เฮียจะพูดแค่ว่ากูขอโทษไม่ได้เฮีย
เออ ถึงเฮียจะอ้อนวอนผมอะแต่ผมอะหาเจอแล้วเฮีย
กูโหวตตัวเองไปแล้วกูขอโทษ
เฮียจะขอโทษอะไร
อะไรเนี่ย
ทำไมอ่ะเกิดอะไรขึ้นนะ
ก็ไม่เจอศพสีดำด้านล่างใช่ไหมแล้วดอยอยู่ด้านขวาดอยเดินลงมา เจอเฮียแล้วเฮียแบบยืนบนท่อแต่ว่าไม่เป็นไรดอยเดินมาเจอศพสีดำอีกรอบ ก็เลยเฮียโก้ชัวร์100%เฮียไม่กด report ไง
หรือจะกด emergency โหมดตัวเองเลยก็ได้นะ เราขอโทษจริง
ยอดปะยอดอะเราเป็นนัก first blood หมาวะเราเป็น dog killer วันนี้
ออกจากยานเราไป เอ้า
ถ้าเกิดหมาไอคนสามารถที่จะแบกเกมนี้ได้แล้วกูจะนับถือเป็นแม่
อ้าวแสดงว่าเป็นผู้หญิงเป็นผู้หญิง
เอ้ย
อุ้ยโทษ
สุดยอดว่ะเฮียขอบคุณ
เอ้ย
อันนี้เฮียวางแผนซ้ำซ้อนอีกรอบไปเนี่ย
ไม่
แบบว่าหลอก
กูโง่มาก
เอ้ย
เป็นคน
เออเฮียแล้ว
ๆสติกูหลุดไปแล้ว
ผมระแวงอะผมระแวงผู้หญิงอะตอนนี้ไม่ได้กด report เลย
รีเกมเลย
ผมจะเผาแม่มด ผมจะเผาแม่มดทิ้งให้หมด
เฮ้ย
ให้แข่งกันทำเสียงแมนเลยตอนนี้
ไม่ว่ากับใคร
โอ้ยเจอศพอยู่หน้าห้องพยาบาลแล้วไม่เห็นใครเลย
ไม่เห็น
อยู่ห้อง
ใครเลย
อยู่กับ
รูดบัตร
นี่
ไม่
อยู่ด้วยกันอีก
ดอยอยู่กับ20 คิวอะ
ไม่ยังไม่ได้อยู่กับไอ้ยแพ้อยู่กับพี่แพมแค่แป๊บนึง
ไม่อยู่อะไร ไม่อยู่อะไรพี่อยู่ในห้อง
อยู่ด้วยกันไม่อยู่
เอ้ย
อยู่แป๊บนึง
ไหนเชื่อ
แป๊บนึงอะไรพี่อยู่เมื่อกี้พี่อยู่
ไหนเชื่อคำสั่งเสียเฮียโก้หน่อยเฮียโก้บอกว่าหนึ่งในนั้น
แค่อยู่ห้องแอดมินกำลังรูดบัตรอ่ะ
ไม่จริงอะไรก็เรากดทำ quest พี่อยู่กับเรา
มีคนหนึ่งพูดโกหกมีคนหนึ่งพูดโกหกเอาเลือกคนหนึ่ง
ใช่เหรอแพรไม่เห็นอ่ะ
ใจ
ใช่ไหมเสร็จแล้วก็เดินไปห้อง
ฮะเดี๋ยวนะดอยทิ้งขยะ
พี่ดอยแพร
ไม่ใช่พี่ดอยอยู่ตรงถังน้ำมันแพรมาเดินมาเจอพี่ดอยเสร็จแล้วอ่ะแพรก็เดินมาเจอแพรวาตรงที่ทิ้งขยะ
แต่ว่าแพรเดินขึ้นมาคนเดียวอ่ะไม่จริงแพรเดินขึ้นมาคนเดียวไม่ใช่หรอ
ไม่ใช่เราอ่ะทำ quest ไม่เห็นพี่เดิน
ไม่ใครเห็นใครไม่เห็น
แพรไม่เห็น
แพรวาบอกไม่เห็นแต่
แพรวาไม่โอเคได้งั้นแพมไปเลยเพราะแพมมองไกลกว่าแพรวา ก็คนที่มองเห็นหมามันจะ vision 1.5 ไงส่วนคนมองไม่เห็นไงเพราะงั้นถ้าแพมบอกว่าแพมมองเห็นแต่แพรวามองไม่เห็นก็
เกมอะไรครับเนี่ย
ผม
ทำไมพี่สีชมพูโหวตแพรทำไมอ่ะ
โอ้ยโหวตคนดีอีกแล้ว
ใช่เหรอเนี่ยแต่ขอดู เฮ้ยโหวตคนดีอีกแล้วโหวตคนดีอีกแล้ว
เป็นไงล่ะเห็นไหมดู
ไม่ให้เขารู้ทำไม
เราขอโทษ
ตายง่ายไปหน่อย
โอ้ว่าแล้วมายืนไม่มี quest ทำหมด ไอเวนเอ้ย
อ๋อ
ดำกับม่วงทำอะไรครับ
อะไรนะ
ดำกับม่วงทำอะไรครับ
สแกนตัวครับขวาบนอันนี้เจอศพไหนเนี่ย
น็อตเทลนะครับ100 บิตนะครับ
ตรงทางไปห้องนั้นแหละ
ไม่
ผมเห็นดำกับม่วงเข้าไปอ่ะสักคน
อยู่ด้วยกันสองคนเลย
ทั้งคู่เลย
อยู่ด้วยกันทั้งคู่เลยสองคน
วิ่งแยกกันแป๊บหนึ่งก่อนที่ไฟจะดับแล้วไฟมันก็ดับเสร็จปุ๊บผมก็วิ่งไปตรงเครื่องสแกนเพราะว่าผมกลัวมูเนสไอผมมันไม่มี quest สแกน
เมื่อกี้ก็เดินไปก็กลัวเหมือนกันก็เลยไปหาเพื่อน
ต้องสักคนแล้ว
ต้องมีสักคนแล้วตรงนั้น
ก็ต้องสักคนแล้วผมเห็นสองคนน่ะ
กูทีมอีด็อกเลย
อีด็อกเลย
ทีมอีด็อกเลย
สองคนเลยเหรอ
ก็เดินมา report ตกดูห้องชีพจรอยู่
เอาไงดีเฮียเชื่อใครดี
ฮะห้องไหนนะ
ก็ดูห้องชีพจรแล้วก็เดินมาเมื่อกี้ตอนไฟดับก็รู้แล้วว่าสีน้ำตาลตายแต่ว่าตายในห้องนั้นรู้อยู่แล้วเพราะว่า
เอ้ยอย่าเพิ่งถ้างั้นน่ะเห็นสีแดงอยู่ อยู่ตรงห้องจรวด
ไม่
ผมเดินเข้าไปอ่ะผมเห็นสองคนเดินเข้าไปกับสี
ใช่ป่ะ Doyser อยู่ห้องจรวด
ไม่ใช่เมื่อกี้มาแก้ไฟมีคนเดินมาเห็นอยู่
ไม่ก่อนหน้านี้ใช่ไหมก่อนหน้านี้อยู่ห้องจรวดใช่ไหม
ไม่ใช่
โหวต
อ้าวชัดเลยชัดเลย
เรียกว่าผมเชื่อในสัญชาตญาณตัวเองครับ
สักคนอะไอ้นั้นอะ
เรียบร้อย
ตุ่ม
เราหากอล์ฟนะเราหากอล์ฟ
ทำไมเป็นกูเนี่ย
17 วิ วิ่งตามกอล์ฟไป กอล์ฟมาทางนี้ทางนี้กอล์ฟทางนี้กอล์ฟรอเลยรอข้างหน้าเลยคนละกึกเลยตรงนี้เลย กอล์ฟอย่ากด กอล์ฟไปที่หนึ่งไปอีกคิวหนึ่งกอล์ฟเร็วด่วนด่วนกอล์ฟ กึกเลยกึกกอล์ฟกอล์ฟฆ่าเลยกอล์ฟ กอล์ฟกอล์ฟเชือดเลยกอล์ฟกอล์ฟรอเลยกอล์ฟอย่ามันเห็นกอล์ฟเชือดกอล์ฟ กอล์ฟ กอล์ฟเชือดเลยกอล์ฟ จบละชิบหายละกอล์ฟไม่ยอมเชือด
ว้าว
คือผมอะดูชีพจรอยู่และเห็นสีเหลืองตายเลยวิ่งหาศพ
เมื่อกี้มีใครมาที่หลังเราปะ
ใครปิดมือขวา
เดี๋ยวก่อนศพอยู่ไหนศพอยู่ไหน
ศพอยู่มือซ้ายครับไอตอนที่ เกิดสัญญาณเตือนภัยอะ
ขวามีผมกับเพียสองคน
กูแล้วเราวิ่งซ้ายเราไปเจอไอช็อปถูกไหม
ใช่เฮียใช่
แล้วก็เจอไอ้กอล์ฟด้วย
ใช่เห็นสามคน
ไม่แต่ตอนผมมาก่อนไง ไอ้
แล้วก็วิ่งลงมา
สีเหลืองผมยังไม่เจอตอนแรกอ่ะผมออกมาก่อน
มันตายอยู่ตรงสะพานเลยนะ สะพานทางที่จะไปปิดมือ คืออีกนิดเดียวขึ้นไปถึงที่ปิดมือแล้วอ่ะอีก5 ก้าวเอง
งั้นก็ต้องเห็น
มันก็ต้องมุดท่ออ่ะ เฮียว่าไงครับผมให้เฮียเลยภารกิจนี้
กูว่าสีส้มแอบรู้สึกแต่ว่า แค่เดา
อะไรเฮียชิวๆเหลือ เยอะ
ผมมากดก่อนแล้ว
ตัวแรกน่าพี่ปอนน่าจะถูกแล้ว
เพราะมันตายน้อยมากเลย มีอะไร defense ไหมครับสีส้มกอฟ
ผมเดินมาพร้อมกันนะครับ Doyser แล้วก็ลงมากดแล้วก็เดินลงมาผมไม่เห็นศพเลยนะ ผมว่ามันจะมุดท่อไปเปล่า
มันถ้ามันพุดท่อที่ว่าเนี่ยมันคนไหนอะสีดำ
ผมไม่เจอใครอะตรงนั้นอะ
แดงกับส้มอะสักคนไม่รู้
ไม่รู้ skip ว่ะผมคิดไม่ออกแต่ก็จ้องไว้ดีๆแล้วกันทำมีใครมี quest ทำให้ดูหน่อยดิ
กดฆ่าเลยชนะ
ห้องต้นไม้อะแถวนั้นอะ
ฆ่าเองก็ได้ ถ้าอย่างกูฆ่าเองก็ได้แหมมา ก๊อปไม่อยากเชื่อใช่ไหมก๊อป มาก๊อป15 วิอนับไป5อ่ะ10อ่ะ10 8ใช่ไหมอ่ะ9โอเค ซาบอทาช17ก๊อปเชือดใครสักคนก๊อปสักคนหนึ่งก๊อปสักคน ก๊อปอย่ากดมือให้เขานะก๊อปก๊อปขอร้องอย่า ไปครับไปกูเชื่อเอง
ผมบอกคุณแล้ว
ทำไม
Doyser
ทำไมก๊อฟไม่เชื่อนะ
แม่งพี่มั่วเกิน
ไม่ผมเห็นจริงๆ
ไม่
ใช่
ไม่
ขวาบนถูกแล้วเว้ยแต่ Doyser อยู่ด้วยเว้ย
เมื่อกี้เชื่อแล้วก็ชนะแล้วไงทำไมเราไม่เชื่อนะ เมื่อกี้พี่โลกกันเลย
เชื่อสองเมื่อกี้ช่วยหนึ่งก็ชนะแล้วลืมเลย
ไม่ใช่ผมไม่เห็นไอ้นี่ว่ะ
ใช่ไม่เห็นดอยหรอกเพราะดอยอยู่ข้างบนสุดไงอยู่ตรงห้องจรวดอยู่ข้างใน
ตอนที่โดนปาดซ้ายเนี่ยเหงาเลยฆาตกรสองคนดิ้นไม่ได้เลย
ตรงซ้ายบนนี่คือเชื่อแล้วชนะแล้วใช่ไหม
ใช่ชนะแล้วเรามันจะ2-2ไง
เฮียโก้ไปได้ไงเนี่ย
ผมว่าแล้วว่า ผมสาวยับเลยเมื่อกี้
คิวเมดว่ะ
คิวเมดว่ะ
คูเมดอ่ะ
คิวเพจ
กูเมทต้มท่อ
โอ้ยตามมันมาเมื่อกี้มันเดจาวูเลยพี่แพม
น่าสงสารนะน้องคนนี้
อย่าทำให้ขำนักเลยน้อง
นักเลงชิบหาย
ว้าวตาย
เจอตรงไหนเฮียเอ้ยไม่ใช่เจอไหนเลชั่น
เนี่ย
เอ้าใครทำน้อง
แต่ว่าขึ้นปุ่ม report ผมจากด้านขวาบนเห็นสีน้ำเงินกับ
อ๋อโอเคงั้นเชื่อผมเห็นสีม่วงเดินไปทางขวาซึ่งผิดวิสัย
เฮ้ยบอลเพิ่งทำ quest ทางข้างบนเซ
เฮ้ยทำ quest ข้างบนอะไรไฟดับใครจะกล้าทำ quest ตอนนี้
quest ฆ่าคน
ไม่ทำตั้งนานแล้วไง
เฮ้ยไม่ใช่มันต้องไปวิ่งทางขวาเวลาไฟดับอ่ะมัน
เจอศพที่ไหนนะ
ศพ
ห้อง meeting ครับ
ห้อง meeting แสดงว่าผมอยู่เฮียโก้ผมรอดูเฮียโก้ยิงปืนอยู่เฮียโก้ quest ขึ้น ผมว่า
ยิงปืนเสร็จแล้วผมขึ้นไปข้างบน
ผมค่อนข้างมั่นใจว่ามูเนสเป็น
มูเนสทำ quest อะไรนะ
ทำ quest ฆ่าคนหรือเปล่า
quest นี่
อ่ะงั้นต้องบอกผมว่าทำไมถึงออกมาด้านขวาทำไมถึงออกมาด้านขวาผมถามแค่นี้ก่อน
ไม่ตอนแรกว่าจะเดินลงไปแก้ไฟแต่ว่ามีคนเดินผ่านไปก็เลย
เอ้ยมีคนเดินอะไรไม่มีใครเห็นอะไรทั้งนั้นไฟมืดมาก
เดินสวนไปเลยมีคนเดินสวนไปคนนึง
อ้าวแค่เดินสวนก็เดิน
เขาเดินสวนแล้วพี่ฆ่าเขาเลยหรือเปล่า
สีดำอ่ะเดินสวนลงไป
อ๋อสีดำโอเค
สีฟ้า
โอเคสี
ฟ้าสีเขียว
มั่วไปหมดแล้ว
เอาสีดำเดินสวนลงไป
แต่ว่าแพ้ first blood อีกแล้วไม่นะ
สวยๆใคร
ว้าว
โหวตคืนด้วยอ่ะดูดิ
อะไรกันเนี่ยครับ
Dying message Dying message
ใน message เฉย เราโหวตถูกป่ะทุกคน <laughs> ก็ไม่มั่นใจนะแต่ว่าค่อนข้างแปลกๆอะจังหวะเมื่อกี้ เดินตามเฮียโก้เฮียโก้เชื่อถือได้ ตอนนี้ เดินกลับเข้าไปดู แล้วเจอศพไหม อุ้ยกูตกใจนึกว่ายิงมันท่อ หนึ่งเลย
ห้องตรงกลางห้องเติมน้ำมันอะเจอใครมาจากด้านขวาบ้างครับ
ตอนนั้นขวาอ๋อเดี๋ยวปอยให้ข้อมูลก่อน คือถ้าไอ้ตรงห้องน้ำมันใช่ป่ะคือตอนที่ก่อนที่ปอยจะไปดาวน์โหลดข้อมูลตรงห้องแอดมินตอนแรกก่อนที่จะไปแก้เมื่อกี้ น้องปอยผ่านกับน้องแพมไปน้องแพมไปทางขวาข้างล่างแต่ว่าก็ใช้เวลาก่อนหน้า
นานอยู่นะ
ก็นิดหน่อยอ่ะ
อันนี้ผมเห็นว่ามันมาสองคนจากด้านซ้ายกันหนึ่งคนจากด้านขวาสองคนจากด้านซ้ายเห็นไหมว่าหนึ่งคนจากด้านขวาเป็นใคร
มันอยู่ห้อง
ดอยดูไม่ทันอ่ะดอยเมื่อกี้ดอยจะขึ้นไปกดดอยกลัวเฮียโก้ตาย
แต่ว่า ตอนที่แก้ไฟน้องแพมได้มาปะ
ไม่ได้มา
ไปไหน
ทำ quest อยู่อ่ะ
น้องแพมอยู่ไหนน้องแพมอยู่ไหน
ทางขวา
ฮะแพมอยู่ทางขวาเหรอ ใช่เหรอตอนนี้ตอนที่กดโหวตอยู่ทางไหนนะทางขวาล่างเหรอ
ขวาล่างครับ
ไม่ตอนที่กดโหวตถ้ากดโหวตตอนนี้แพมอยู่ห้องกลางอยู่หน้าประตู
คนที่อยู่ห้องน้ำมันกับปอยอ่ะตอนที่โดนประตูปิดขังแล้วอยู่ห้องน้ำมันกับปอยสองคนอ่ะ
มุดท่อไปห้องกลางปะเนี่ยทำไมปิดประตูอ่ะ
มันจะมีปอยมีน้องแพมแล้วก็มีอีกคนนึงอ่ะใช่เฮียโก้ป้าหรือดอย
ไม่ใช่แพม
แล้ว
ที่แพมไปขวาใช่ไหมที่แพมไปขวาใช่ไหม
ตอนนั้นเลยอ่ะ
แพมทำ quest พี่จะฆ่าผู้บริสุทธิ์ไม่
เชื่อเพิ่มสักคนก็ไม่เป็นไรหรอก
ยัง skip ได้อยู่นะ
ยัง skip ได้อยู่
คนดีมี quest มี quest
แปะไว้ก่อนแปะไว้คนหนึ่งก่อน
เอาได้คนดีไม่กลัวอะไรอยู่แล้วอ่ะ
มี quest แบบเด้งให้ดูเลยไหม มี quest แบบหลอดเด้งให้ดูเลยไหม
แต่แป๊บนึงจำชื่อ quest ไม่ได้ขอดูก่อน
จำชื่อ quest ไม่ได้ จำชื่อ quest ไม่ได้
จริงไม่ได้เป็น
มี quest แดงเปล่า Kill and Sabotage everyone
มีลูกการ์ดมีลูกการ์ด
ไป เขาปิดไฟฆ่ากู
เอาวะไม่ได้รูดการ์ดว่ะ20 คิวนั้นจะเป็นคนดี เนี่ยแพมน่าสงสัยจัด อ้าว ใครไปเพิ่มอ่ะ
สีดำ
ไม่มีคนตายสีดำตาย
สีดำ
สีดำ
ห้อง med bay ประตูปิดอยู่ตอนกูเดินผ่านแปลกใจนิด
ปอยขอข้อมูลหน่อยดิตอนก่อนหน้านี้ใครอยู่กับน้องยูบ้างอ่ะ
ๆไม่รู้
ไม่ได้
ใครผ่านน้องยูบ้าง
ไม่อยู่ครับผมมา
เมื่อกี้อยู่ห้อง
ดอยค่อนข้างการันตีได้ว่า 20 คิวน่าจะเป็นคนดี
น้องยูได้มาแก้ได้มาสแกนมือปะ
มาดิก็มากับพี่ปอยไง
หมาเหลือเท่าไหร่
มือใช่ปะ
ใช่
หมาน่าจะเหลือหนึ่ง
แล้วยูไปไหน
ถ้าเราเดามูเนสถูกตอนแรก
พอสแกนมือเสร็จยูก็แยกไปทำ
ถ้าเราเดาผิดก็คือเราสวย
ไปกดยา
ไปกดยา
med bay เหรอ med bay ที่ประตูล็อกอยู่นะ
ใช่อยู่เข้าไปตั้งนานแล้วนะ
ที่ประตูล็อกอยู่นะ
ใช่ใช่ที่ประตูล็อกอ่ะแล้วยูก็ออกมาเจอพี่ปอย
แต่ยูวิ่งมาจากทางท่อนะ
ไม่ก็ยูไปกดยามาจริง
ๆกูกดอีด็อกไปแล้วกูไม่รู้
ก็ใช่ว่ะ
อ่ะเชื่อด้วยอ่ะ เชื่อเป็นคนเชื่อคนง่าย
เฮ้ยเชื่อคนง่ายปะเนี่ยเราเนียนปะเนี่ยเรา
ไม่เนียนรูดการ์ดโชว์แล้วแดนนี่รูดการ์ด
เกินไปแดนนี่
โทษว่ะน้อง
ไม่เป็นไรพี่ไม่เป็นไร
โทษว่ะน้อง
ผมเล่นยาวอ่ะ
พี่ปอยใส่ร้ายแพมไหม
ได้วะได้อยู่อะเฮียเซนผมยังถูกอยู่อะ
แล้วทำไมแบบต้องเปิดบัตรตลอด
เป็นเรื่องของ save stream
เฮ้ยเปิดบัตรตรงไหนคุณพีอาร์ดอยไม่ทำให้ไรญาตินะ
ลุงนี้ stream พอว่ะไม่มี
ครับก็เป็นไงบ้างครับสำหรับการเล่น AmongUs วันนี้นะดอยก็หวังว่าคลิปนี้เนี่ยน่าจะสร้างความบันเทิงให้เพื่อนๆได้ไม่มากก็น้อยนะครับถ้าเพื่อนชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะจะเป็นกำลังใจให้คนทำคลิปมากเลยนะฮะส่วนจะมีคลิปอะไรต่อไปนั้นหรืออยากทำคลิป AmongUs ต่อก็ลองคอมเมนต์ด้านล่างนี้ได้นะวันนี้ก็แค่นี้แหละครับสวัสดีครับแล้วเจอกัน